การวางแผนกลยุทธ์องค์กรก็คือการวางแผนการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดภายในองค์กร โฟกัสกับงานที่มีความสำคัญมีมูลค่าเพิ่ม หากท่านสนใจแนวคิดนี้ ขอแนะนำหนังสือ Power SWOT Matrix กลยุทธ์ตาราง แปด ช่องทำน้อยได้มากครับ ซึ่งเรียบเรียงมาจากประสบการณ์ตรงของผม จากที่เคยเป็นผู้บริหารนำทีมวางแผนกลยุทธ์ธุรกิจ และปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาการวางแผนกลยุทธ์องค์กรและ OKR ให้กับทั้งภาครัฐและภาคธุรกิจหลายแห่งครับ เนื้อหาในหนังสือมีทั้งหมด สิบสี่ บทที่เข้มข้นครับ แต่คลิปนี้ขอนำเสนอบทที่ สี่ เป็นตัวอย่าง ในบทที่ สี่ นี้ท่านจะได้เรียนรู้เรื่องของเพิ่มพลังให้ SWOT Analysis ต้องใส่ Power เข้าไปครับ เพื่อให้เป็น Power SWOT ท่านจะได้เรียนรู้เรื่องของกฎ ยี่สิบ แปดสิบ ของ Pareto อันทรงพลัง แล้วก็การประยุกต์ใช้กฎ ยี่สิบ แปดสิบ ท่านได้เรียนรู้ว่าทำไมถึงควรจะทดสอบกฎ ยี่สิบ แปดสิบ นี้ด้วยตนเอง และข้อหัวข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือความแตกต่างระหว่างงานเฉพาะหน้ากับงานภายภาคหน้าครับ หนังสือพิมพ์สี่สี ราคาปกติ เก้าร้อย บาท แต่เนื่องจากอยู่ในช่วงที่ดำเนินการจัดพิมพ์ ถ้าท่านสั่งจองล่วงหน้าก็จะเหลือราคาเพียง เจ็ดร้อย บาท หมดเขตวันที่ สิบห้า เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าท่านสนใจเป็น อีบุ๊ก ก็จะเป็น Interactive e-book ซึ่งมีลิงก์สามารถกดเชื่อมไปดูวิดีโอได้เลย ไม่ต้องเอาโทรศัพท์มือถือมาสแกน คิว อาร์ Code เราคาดว่าจะส่งหนังสือให้ท่านได้ภายในวันที่ไม่เกินต้นเดือนพฤษภาคมนี้ครับ หากท่านสนใจก็ตามรายละเอียดนี้เลยครับ